สวัสดีครับพี่น้องอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง มาชมทะเลหมอกยามเช้านะครับ อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง เหลียวไปทางใดก็ตอนนี้หมอกปกคลุมไปหมดแล้วนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ นี่ครับ หม่องนี้ก็โคกหนองนาสวนศิลป์ ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ บันทึกไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวลุงจักรสิพาย่างเลาะเบิ่งรอบๆโคกหนองนานะครับ โอ้ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง สุดยอดอีหลี <laughs> เหลียวบ่สุดเลยครับพุ้น มีแต่ทะเลหมอกได้ปกคลุมพื้นที่ไปหมดนะครับ ก็ถือว่าต้นไม้เฮาก็ได้ความชุ่มชื่นครับพี่น้อง ปีเฮาปลูกกล้วยปลูกต้นไม้ไว้ หมอกหนาขนาดนี้ก็เป็นหยดน้ำนะครับ รดต้นไม้ได้สบายเลยครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ก็ 6 โมงเช้ากว่าๆนะครับ กะยังมีหมอกหนาอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นมื้อที่สองแล้วนะครับ ที่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้นะครับ นี่ครับ ลุงจักรสิพาย่างเลาะเบิ่งนำคันคู โอ้ บรรยากาศสดชื่นครับพี่น้อง หายใจนี่โล่งสบายเลยครับ สุดยอดอีหลีครับ นี่เบิ่งต้นไม้ต้นกล้วยเฮาก็สดชื่นนะครับ นี่มาเบิ่งน้ำในคลองพี่น้อง เป็นจั่งใด ตอนนี้น้ำในคลองเฮาก็ลดไปหลายแล้วนะครับ เกือบฮอด <laughs> พื้นแล้วพี่น้อง ลดเร็วอีหลี นี่ต่อไปก็ความแห้งแล้งจะมาเยือนนะครับ โคกหนองนาสวนศิลป์หม่องนี้เฮานะครับ บ่มีระบบน้ำบาดาลเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเจาะบาดาลลงไปก็เค็มนะครับ นี่ครับเฮาก็อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวพี่น้อง เจาะบาดาลไว้สองบ่อก็เค็มใช้บ่ได้นะครับ ก็เลยเอาโซลาร์เซลล์นี่มาสูบน้ำในสระเลยนะครับ หย่อนซับเมิดลงสระแล้วก็ต่อท่อไว้หดต้นไม้ต้นกล้วยพี่น้อง ถ้าพื้นที่หม่องใดเพิ่นเจาะบาดาลแล้วก็ได้น้ำดีพี่น้องก็สามารถสูบเติมไว้ในคลองในสระได้สบายเลยครับบ่มีแห้งนะครับ พี่บรรยากาศโอ้ออนซอนหลายพี่น้อง มีแต่ทะเลหมอกนะครับ ปกคลุมทั่วพื้นที่แล้วครับตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ พี่น้อง ที่บ่ได้เห็นมาหลายสิบปีแล้วครับ พี่น้องแบบนี้ อากาศโลกอะเปลี่ยนไปนะครับ คุณพี่น้อง ที่เหลียวเห็นนี่ก็เป็นหญ้าแฝกนะครับเฮาก็บ่ทันได้มีเวลามาตัดสางออก นี่ต้นไม้เฮาก็ใหญ่แล้วพี่น้องนี่ปลูกได้ปีเดียวนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้น้ำในสระเฮาก็ยังมีอยู่ระดับเสมอคลองอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ปี65ที่ผ่านมานี่ฝนตกตลอดปีเลยพี่น้อง ปกตินี่2 ปีที่ผ่านมานี่เพิ่นสิแห้งหมดแล้วครับ ในคลองบ่เหลือแล้ว แต่ว่าปีนี้นี่ยังมีน้ำนี่แหละครับ ถ้าผู้ใดเจาะบาดาลนะครับ เจาะบาดาลได้น้ำดีๆนี่สูบเติมไว้ตลอดนี่บ่มีแห้งนะครับ พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายครับ ขอให้มีจังซี่ซุมื้อพี่น้องอากาศสิได้สดชื่นนะครับ แล้วก็หมอกที่เพิ่นปกคลุมลงมานี่ก็เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาชุ่มชื่นนะครับ พี่น้อง นี่ย่างนำนี่อยู่นี่นี่เปียกหมดแล้วพี่น้อง <laughs> รองเท้าเปียกหมดแล้วนะครับ สุดยอดเลยบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ อ่ะพี่น้องยาวๆต่อไปนะครับ ปุ่นโอ้ยังหนาตึบเลยพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศ ก็หาเบิ่งยากนะครับพี่น้องบันทึกไว้นำมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์เพิ่นก็สิเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง เริ่มสิโผล่พ้นขอบฟ้าไปแล้ว นะครับ คุณครับ นั่นที่ปีหนพี่น้อง ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับในรอบหลายสิบปีมาแล้วครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ นี่ครับบรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ที่เหลียวเห็นต้นไม้สองต้นนี่นะครับก็เป็นต้นพะยอมกับต้นพอกพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ ใบก็จดกันแล้วเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ นี่แหละครับอนาคตโคกหนองนาสวนศิลป์ของเฮาหม่องนี้ ที่ปลูกต้นไม้สองข้างทางนะครับก็สิให้เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวนของเฮานะครับโคกหนองนาสวนศิลป์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ